เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง ตัวนี้คืออะไร อันนี้ก็คือพจน์นี้จริงไหมอืม ส่วนตัวนี้ มันก็คือพจน์นี้ อย่างที่เราบอก เอ็น ศูนย์ มันน้อยมาก มันตัดทิ้งได้ โอเคป่ะ คราวนี้เนี่ย ไอตัว ตัวนี้ก็เหมือนกัน เขาเรียกว่ายังไง คือเราต้องจัดพจน์ คูณมันเข้าไปอ่ะ กระจายกระจายคูณเข้าไป ถามว่าตรงนี้สำคัญไหม มันไม่สำคัญเท่าไหร่ อันนี้มันเป็นขั้นตอนการพิสูจน์อะนะ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการคูณให้ดู ยังไม่ตัดทิ้งดีกว่า เพื่อให้เป็นรูปทั่วไปก่อน อืม ตัวนี้มันจะกลายเป็น อัลฟา R เราดึง อัลฟา R ออกมาได้ใช่ป่ะ เป็นเดลต้ากำลังสอง ลบกับ เอ็น ศูนย์ พี ศูนย์ บวก เดลต้า T เอคูณ พี ศูนย์ บวกด้วยตัวอะไรกว่า ขี้เกียจเขียน T แล้ว อันนี้คือแค่กระจายพจน์ทั่วไป ไม่มีอะไรนะ คราวนี้เนี่ย จริงๆแล้ว การที่เรายำสูตรอย่างนี้เนี่ย มันเกิดการเปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่ง คือถ้าอ่านในเทคมันก็จะบอกว่า เราบอกว่ายังไงนะ ตัวนี้เนี่ย ถ้าเทียบกับโฮแล้วมันน้อยถูกไหม ตัวเนี้ยปริมาณเท่านี้มันเยอะสำหรับอิเล็กตรอน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรายำสูตรอย่างนี้เข้ามาแล้วเนี่ย สังเกตดูพจน์นี้นะที่เรากระจายเข้ามาเนี่ย ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันมี P อยู่ด้วย การคำนวณมี P อยู่ด้วย ตามหลักคณิตศาสตร์แล้วเราถือว่าไอ้เนี่ยยกกำลังสองอะน้อยมากเมื่อเทียบกับพจน์ P ถูกปะก็ตัดไปได้อีกพจน์หนึ่งสำหรับ low injection โอเคป่ะ low level injection เท่านั้น หมายความว่าเราสามารถตัดพจน์นี้ได้ อืม แล้วก็แก้สมการไปเรื่อย ซึ่งพวกนี้เนี่ยสังเกตดูนะ มันจะมี delta n อยู่ อันนี้เราใช้แบบ inspection นะ คือมองเร็วๆ เราไม่ได้อยากให้เพื่อนวิเอพิสูจน์ตรงนี้เป็น มันมี diff อยู่ มันมี delta n เอ้ delta n บางส่วนติดอยู่ที่เราตัดหมึกหมด ที่เราตัดไม่ได้ ไอ้พวกเนี้ยอย่างบางพจน์เนี่ย delta n กับ delta p มันก็เท่ากัน เออ คือบางพจน์เนี่ยมันตัดไม่ได้ การที่เราย้ายข้างไปอ่ะ มันจะอยู่ในรูปของหนึ่งส่วน delta n ถ้าเราจัดรูปนะ อะไรอย่างนี้ นึกภาพออกปะคืออันนี้เราเราให้มอง inspection แล้ว คือจะไปเร็วๆแล้ว ไม่งั้นไม่ทัน จัดรูปมันจะอยู่ในรูปอย่างนี้ แล้วเวลาเรา integrate ออกมา สุดท้ายเนี่ยการแก้สมการจะอยู่ในรูป exponential อีกแล้ว ถูกปะคือมันอยู่ในรูป log อะอะไรสักอย่าง แล้วย้ายข้างไปเนี่ยมันก็จะมีการค่า log แล้วตบ e ขึ้นไปกลายเป็น expo อันนี้คือเรามองเร็วๆ ไม่ทันไม่เป็นไรนะตรงเนี้ย แต่แบบอยากจะให้เห็นเฉยๆ คราวนี้สิ่งที่ได้ก็คือ เราจะได้ว่าตัวนี้มีค่าเท่ากับ ค่าสักค่าหนึ่งหมึกอ่อนอีกแล้ว อ่ะ เอ้ย อ่ะตัวนี้เนี่ย ขอเขียนใหม่แล้วกัน คือมันจะได้พจน์นี้ออกมา ตัวนี้ต้องจำไหมก็ยังบอกว่าไม่ต้องจำอยู่ดี แต่มันจะนำไปสู่อะไรบางอย่างที่ เราควรจะจำต่อไป คือตัวนี้เนี่ย จากที่เราบอกว่าการแก้สมการเอางี้ดีกว่า ถ้าเรียงข้อมูลใหม่ เราบอกว่าไงหลังจากที่ injection carrier คือเรารู้ว่าเราพูดกันสมการด้วยสมการคงไม่รู้เรื่องกันแน่เอางี้ฟังดีๆนะ เริ่มจากเรามีวัสดุมาเราฉายแสงเข้าไปกระตุ้นมันแบบ low level เกิด excess carrier ขึ้น ช่วงสภาวะที่ยังไม่เป็น steady state ไอตัวนี้ซึ่งเป็นตัวแทนของ ไอจำนวน excess carrier ที่เกิดขึ้นเป็น delta n มันก็จะเกิดขึ้นปุ๊บถึงจุด peak พอเราเลิกป้อนเลิกกระตุ้นมันใช่ไหมไม่มีอะไรทำกับมันมันก็จะเริ่ม decay ลง decay ลงในที่นี้เราก็คุ้นเคยกับคำว่า decay ลงในรูป exponential รูปสมการจะเป็นตัวนี้ตัวนี้เราไม่จำเป็นต้องมาหาว่าไอ้ delta n คืออะไร ไม่ต้องไปหามัน แต่สิ่งที่อยากจะให้โฟกัสคือตัวนี้ เออ ตัวนี้เนี่ย มันสามารถจัดอยู่ในรูปลบ t ส่วน tau ได้ มันก็เหมือนในไฟฟ้าทั่วไปหลาย ๆ อย่าง พวกอย่างเช่นการคายประจุกันอะไรอย่างเงี้ย decay ของประจุ ซึ่งมันเป็นค่าคงที่ทางเวลา เราก็จะได้ว่าตัวนี้เนี่ยสำหรับตัว n เนี่ยมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วน อัลฟา p ตัวนี้ต้องจำ เออ คือจริง ๆ แล้วเนี่ยแบบ ถ้าไล่พิสูจน์ได้มันก็จะดี แต่ก็ไม่ไม่มันเสียเวลา มันเป็นการบอกว่ามันสามารถ decay ลงได้รวดเร็วยังไง โอเคป่ะ ในขณะเดียวกัน กรณีถ้าเราคิดของ P ในกรณีแบบ ไอตัว n type อะนะ เราก็จะได้เป็นสูตรนี้ออกมา ซึ่งมันล้อเลียนกันอยู่ โอเคไหม และถ้าเราพูดถึงรูปทั่วไป รูปทั่วไปจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยเอ๊ะไม่เขียนดีกว่าเพราะว่ามันไม่มีหมายถึงว่าเราไม่ใช้เขียนไปเดี๋ยวจะยิ่งงง เอาเฉพาะตรงเนี้ย สิ่งสำคัญคือสองตัวนี้ ค่าคงที่ทางเวลา โอเคนะ คือ การที่ direct อันนี้อันนี้นะเดี๋ยวก่อนนะขอไล่ก่อน ปกติแล้วการที่เราทำให้เกิด excess carrier อันนี้เรายังพูดถึงกรณีที่ว่า จำได้ไหมที่เราพูดต้นคาบเลยว่าเอ้ไม่ใช่ต้นคาบเมื่อตะกี้เนี่ย ว่าไอ้ตัว delta N เท่ากับ delta P คือหมายถึงว่าอิเล็กตรอนกับโฮลยังเท่ากันอยู่ในการที่เราทำให้เกิด excess carrier โอเคนะ นั่นหมายถึงว่ามันเป็น direct recombination เลย มันไปมันกลับเท่ากันอัตราเท่ากันหมายถึงว่า ไม่ใช่อัตราจำนวนเท่ากันเกิดอิเล็กตรอนหนึ่งตัวก็โฮลหนึ่งตัวทันไหมอันนี้แต่คราวนี้เนี่ย ในความเป็นจริงมันไม่มีอ่ะมันจะมี trap อยู่ด้วย ซึ่ง trap ตัวนี้เนี่ย มันเป็นตัวที่ค่อนข้างร้ายกาจเพราะว่าหนึ่งคือมันทำให้การ decay ของตัวนี้ไม่เท่ากัน คือตอนนี้เราเอาเป็นภาคบรรยายแล้วนะเพื่อจะให้รู้ก่อนว่าอะไรคืออะไรแล้วเดี๋ยวจริงๆเอา part คำนวณเนี่ย มันก็มีในข้อสอบเก่าอยู่แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน คราวนี้เนี่ย trap เป็นตัวที่ทำให้สองตัวนี้ไม่เท่ากันเพราะมันจะเกิดการกักพาหะอยู่ อย่างตัวนี้ไปแล้วปุ๊บ เกิดมาคือคือมันจะมีการ decay ลงของ excess carrier แต่ excess carrier บางอันเนี่ยจะถูก กักตัวอยู่ที่ trap ทำให้เวลาของการ decay มันน้อยกว่าปกติ โอเคป่ะ มันแล้วแต่อารมณ์ด้วยบางทีมันอาจจะ trap ไอตัว N มากในขณะเดียวกัน คือมันเหมือนกับเกิดความไม่สมดุลขึ้นถ้ามี trap ขึ้นมา อยากให้รู้ตัวนี้ไว้ก่อน ซึ่งถ้าเกิด trap เราจะเปลี่ยนนิยามกลายเป็น indirect recombination คือมันไม่สามารถ recombine ได้โดยตรง โอเคป่ะ คราวนี้ อยากจะให้ดูอะไรอีกอันนี้อันนี้งงไหม คือตอนนี้เนี่ยเรากำลังไล่มาเรื่อยๆว่า ไล่อีกทีหนึ่งพูดใหม่ เอ่อ excess carrier เราทำมาเพื่อที่จะศึกษาว่าหากมีสิ่งข้างนอกรบกวนมันเพียงเวลาอันสั้นที่เรียกว่า low level injection แล้วเราก็มันจะเกิดอะไรขึ้นกับประจุข้างใน ประจุที่มันเกิดขึ้นมา excess carrier มันจะเกิดการ decay ลงด้วยตามค่าคงตัวของเวลาอย่างนี้ ถ้ามันไม่มี trap กรณีอุดมคติแต่ถ้ามี trap ขึ้นมาสองตัวนี้จะมีค่าไม่เท่ากัน โอเคนะ คราวนี้ ต่อมา เราก็จะมาดูที่ steady state สิ่งสำคัญคือเราโฟกัสไปที่ steady state มากกว่าด้วย Steady state ตัวนี้จะหมายถึงเป็น หมายถึง quasi Fermi level ด้วย พูดแบบไม่ต้องเอาเนื้อความของการพิสูจน์ คือ มันกำลังบอกว่า อย่างที่เราบอกอะนะ Semiconductor ถ้าเราทำให้ excess carrier แล้วไปถึงสภาวะ steady state มันต่างจากตอนคือมัน non equilibrium แล้วเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะมีทั้ง N ทั้ง P ผิดไปจากปกติที่มันควรจะเป็น ถูกปะคราวนี้เนี่ยพอมันมีทั้ง N ทั้ง P เนี่ยปกติแล้วตอนที่เราอยู่บทที่ สาม เราบอกว่าการโดปสารเนี่ย E conduction band E valence band ถ้าเราโดปด้วยสาร P โอเค มันก็จะ เอ้ยไม่ใช่ ด้วยสาร N มันก็จะมี Fermi level อยู่ตรงนี้ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันสามารถมีโอกาสที่พบอิเล็กตรอนได้สูงกว่านะตรงนี้ ถูกป่ะ อิเล็กตรอนข้ามไปได้เยอะ อันนี้บทที่ สาม คราวนี้เนี่ยพอมันเป็นสภาวะ steady state ของกรณีถ้าเราทำให้มันเป็น excess carrier แล้ว นั่นหมายความว่า Fermi level เอ้ย level เนี่ยตัวนี้มันไม่ใช่ปกติแล้ว มันเพี้ยน มันสามารถแตกตัวเป็น Fermi level ของ N Fermi level ของ P ได้ อันนี้คืออยากจะให้รู้ไว้นะ ก็คือที่สภาวะ steady state E F มันถูกแบ่งออกเป็น สอง ระดับ โอเคป่ะ อยากจะให้ใช้แอปพลิเคชันไปเลยแล้วกัน คือรู้ว่าตอนนี้หลายคนไม่ใช่ว่าแค่งง แต่อาจจะไม่รู้ว่าเราเรียนเพื่ออะไรด้วย <laughs> เอาไปใช้ก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงก็ถ้าอยากรู้อะไรลึกกว่านี้ก็ถามได้ เพราะเราเชื่อว่าถ้าถามมาเราน่าจะตอบได้บ้าง <laughs> โอเคนะ คราวนี้ลักษณะรูป อันนี้กรณีที่ equilibrium ที่ equilibrium เราปรากฏว่ายังไง ทวนนะ เราบอกว่าความสัมพันธ์ของ E F ลบ E I เท่ากับ K T log N ส่วน N I ถูกไหม อันนี้คือกรณีของอะไรนะ ของ N type ถ้าของ P type E I ลบ E F เท่ากับ K T log P ศูนย์ส่วน N I อันนี้คือทวนของเก่า ถูกป่ะ คราวนี้เนี่ย ถ้าสมมุติมันเป็น steady state เกิดอะไรขึ้น อืม S S แล้วกัน steady state ระดับพลังงานของมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ อันนี้เป็น E I Fermi level มันจะแตกออกมาเป็น ไอตัว F N กับ F P ด้วย get ป่ะ คือตอนนี้เนี่ย Fermi level ที่ steady state มันเพี้ยนมาอย่างนี้ อันนี้มันมีอยู่ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ ไอเนี้ยมันเหมือนเป็นมันชัดเจนอ่ะ การที่เราโดบไปสมมุติโดบด้วยสาร N พูดผิดเออสาร N นั่นแหละ อิเล็กตรอนมันมาออตรงนี้เยอะแยะเลย เป็นธรรมชาติ บอกได้ E F มันคืออย่างนี้ แต่คราวนี้เนี่ยไอ้ quasi Fermi level เนี่ยที่สภาวะ steady state เนี่ยคือมันกลายเป็นแบบว่ามันไม่เสถียรอะคือบอกแล้วมันไม่ equilibrium พอไม่ไม่ equilibrium เอาเป็นว่าจำไว้เลยแล้วกันไม่ต้องอะไรมากมายละ E F มันจะแตกออกเป็น สอง ตัว คือฝั่ง N คือฝั่งที่มีอิเล็กตรอนเยอะๆ กับฝั่งเนี้ยคือเราเอาโฮไปหลัก คือมันแตกออกเป็น สอง ส่วน และถามว่าสักพักหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีเรื่องของไอ้พวกเขาเรียกว่ายังไงอะเวลาผ่านไปเรื่อยๆอะนะ ถ้าเราเลิกกระตุ้นแสง หรือแม้กระทั่งรอให้มัน decay ลงจนหมดแล้วทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นสภาวะเดิมก็คือ สอง อันนี้จะค่อยๆเลื่อนลงมา แล้วมาอยู่ที่ที่หนึ่ง อาจจะเลื่อนกลับมาเป็นตัวนี้ก็ได้ หรืออาจจะเลื่อนกลับมาเป็นตัวนี้เท่ากับ E I กรณีถ้ามันเป็น intrinsic semiconductor หรืออาจจะเลื่อนลงมาแล้วมาประจบกันอยู่ประมาณแถวๆนี้ ถ้ามันเป็น P type นึกภาพออกไหมคือ สอง ตัวนี้มันจะแปรเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนระดับไปเรื่อยๆ ตามเวลาขึ้นอยู่กับสภาวะว่ามันเป็นอะไรอยู่ คราวนี้เนี่ย <coughs> ไอตัวสูตรของมันก็คล้ายๆกันก็ลอกเลียนแบบ ก็คือไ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 อเราเรียกว่าไงดีวะ F N ลบ E I เท่ากับ K T log N ส่วน N I เออ คล้ายๆกันป่ะ ถ้าเราลองดูมันคล้ายกันเลย F N คือตัวนี้ลบ E I คือเราเทียบกับ E I แล้วนะ คือตอนนี้เราไม่สนใจพิสูจน์แล้ว อยากให้ดูเลย F N ลบ E I จะเท่ากับ K T log N ส่วน N I คือเราไม่ใส่ N ศูนย์แล้วเพราะอะไร มันไม่ equilibrium แล้วนะ อย่างที่เราบอก steady state กับ equilibrium มันคนละอย่างกัน steady state ตัวนี้หมายถึง non equilibrium อย่างที่เราพูดไปตอนแรกว่ามันมัน non equilibrium แต่มันอะไรที่มันเหมือนกันก็ลองกลับไปดู ก็คือห้ามห้อยศูนย์ตอนที่เราคิด steady state โอเคป่ะ ถ้าห้อยศูนย์มาผิดนะ ผิดคอนเซปต์นั่นหมายถึงว่า n ตัวนี้เราคืออะไร จะเป็น n บวก delta n นั่นเอง นั่นหมายก็คือแทนค่าเข้าไปปกติแล้วเราก็จะได้ระดับนี้ออกมา ในขณะที่ E I ลบ F P ก็จะเท่ากับ K T log P ส่วน N I ตามตามกัน โอเคป่ะ คือสูตรมันล้อล้อเลียนกันเลยคือถ้าเราจำตัวนี้ได้ตัวนี้เราก็จะได้ตามมา รู้สึกเหมือนอย่างนั้นไหม แค่เราแยกแยะให้ออกว่า ระดับตัวนี้อันไหนมันอยู่สูงกว่าต่ำกว่าเพื่อที่เราจะได้ไม่สลับพจน์ไอ้ประเภทนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่มันจะเป็น sense บอกได้ว่าเราตั้งสมการผิดคือหนึ่งเราคำนวณออกมาแล้วไอ้พจน์พวกนี้ติดลบ มันต้องเป็นบวกเสมอจริงไหมถ้าเราสับข้างถูก จริงไหมจริงไหม เอาเป็นว่ามันก็คงไม่มีอะไรมากส่วนใหญ่คนเราก็จะ ตั้งผิดถ้าคิดได้ติดลบก็แค่กลับข้างให้มันเป็นบวกแค่นั้นเอง มันมีอยู่แค่อย่างเดียวไม่ต้องคิดมาก โอเคนะ คราวนี้ มีอะไรอีกว่า เยอะมากตอนนี้ อ่ะ ตรงนี้มีใครสงสัยบ้างไหม เออคนสอนก็จะยุจะอ้วกกันได้เหมือนกันเลย
ความความหมายของ quasi Fermi level ถ้าจะเขียน
ถ้าจะเขียน คือ quasi Fermi level คือ Fermi level สภาวะ steady state ซึ่งจะมีการแตกออกเป็นสอง part ก็คือเป็น part ที่เป็น เอฟ เอ็น กับ เอฟ พี ซึ่งเราอาจจะบรรยายเพิ่มอีกก็ได้ว่า F ระดับ เอฟ เอ็น เนี่ย มันอยู่เหนือ อี ไอ และ เอฟ พี อยู่ใต้ อี ไอ ทั้งนี้เป็นผลเนื่องจากการที่ทำให้เกิด excess carrier โอเคป่ะ หืม สองอันนี้เกิดขึ้นพร้อมกันนะมันมีพร้อมกันแล้วเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยทวนอีกครั้งหนึ่งก็คือถ้ามัน excess carrier หมดไปเมื่อไหร่ไอ้ระดับ Fermi level ก็จะกลับมารวมตัวกันเหมือนกับสมัยบทที่สาม คือเนี่ยมันถึงเป็นที่มาว่า non equilibrium เพราะถ้ามัน equilibrium จริง อี เอฟ จะต้องปรากฏอยู่แค่เส้นเดียว แต่นี่มันเกิดการแตกออกมาเป็นสองเส้น ซึ่งเราก็คือรู้อะว่ามันไม่ equilibrium แค่นั้นแหละ อย่างนี้เขาเรียกว่า steady state คือ steady state เนี่ยมันเป็นตัวแค่บอกว่า rate generation กับ recombination ของ carrier เอ้ excess carrier เนี่ยมันเท่ากันเท่านั้นเอง เออแต่ไม่ได้บอกว่า มันจะต้องทุกอย่างเท่ากันหมด เอ็น ศูนย์ คูณ พี ศูนย์ เท่ากับ เอ็น ไอ กำลังสองอย่างนี้มันไม่ใช่ โอเคนะ อืม คราวนี้เนี่ย จริงๆแล้วเอาอย่างนี้นะ พูดให้กำลังใจทุกคนนะ คือ ถามจริงตรงนี้เนี่ยจนถึงตอนนี้แล้วสอบวันจันทร์เนี้ย ใครยังไม่ดูข้อสอบเก่าวิชานี้บ้าง จริงจังฝั่งนี้ดูหมดแล้วใช่ไหม เห็นข้อสอบเก่าวิชานี้แล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหมอ่านบ้างแล้วใช่ไหม ก็จะรู้ว่าบทที่สี่เนี่ย มันมันออกอะไรบ้าง ออกแค่อย่างมากไอแอปสอบอันนั้นใช่ไหม เหมือนกันบ้านนะ เออก็แบบ มันไม่มีอะไรยาก แนวโจทย์ก็จะประมาณว่า ให้เราเขียนหาค่านู้นหาค่านี้มา ซึ่งไม่รู้ว่า สาเหตุหนึ่งนะ ที่บอกว่าทำไมมันไม่ออกพวกนี้ เพราะพวกนี้คือพื้นฐานบทที่ห้าและอาจารย์บทที่ห้าก็จะดึงมาใช้เลยพูดง่ายๆคือไอ้ข้อหลังๆที่แบบว่ามีการเว้นว่างไว้นั่นน่ะ มันใช้ความรู้พวกนี้ กับต่อจากนี้รวมกันอาจารย์บรรยงเลยไม่ออกซ้ำ โอเคนะคือเหมือนได้ใช้แน่นอน โอเคป่ะ งั้นต่อจากนี้รู้สึกว่าเวลามันเริ่มเหลือเพราะถ้าเรามองเห็นว่าตอนนี้เนี่ย เออเอ็มของเราก็คือเราจะทำให้ ทำข้อสอบได้ประมาณนั้นก็คิดว่าไอ้บทที่สี่เนี่ย ไม่จำเป็นต้องเข้าใจอะไรมากก็คือหมายถึงว่าแค่รู้ศัพท์หลักพวกนี้ว่าอะไรคืออะไร รู้การหาไอ้ตอน absorb อะ absorb แสงอะ รู้ความหมายพวก luminescence อะไรพวกนี้ แค่นั้นพอโอเคนะ จริงๆแล้วเราค่อนข้างจะรู้สึก ว่าไอ้ตอนที่เราเขียนสไลด์ไอ้ตัวชีตชุดเนี้ยตอนที่เราอ่าน diffusion เราอ่าน text แล้วเราไม่ค่อยรู้เรื่องเลยอ่านประมาณ สามสี่ รอบ กว่าจะเข้าใจ ซ้ำมันอยู่ตรงนั้นอะแต่แบบ สุดท้ายเราก็เอามาเขียนลงบนนี้เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเข้าใจแต่เดี๋ยวเราจะเอามาพูดด้วย คือ แนวคิดของคำว่า diffusion การแพร่นะการแพร่นะ การแพร่ในที่นี้ เราจะพูดถึง สองอย่าง การแพร่ของ particle กับการแพร่ของ density current คือหมายถึงว่าปกติแล้วเนี่ยสมมุตินะอันนี้ข้ามไปบทที่ห้าหน่อยหนึ่งนะเรื่อง พี เอ็น junction พี เอ็น junction เนี่ย เราเรียกว่ายังไงอ่ะพอเอามาต่อกันเนี่ยอันนึงเป็น P อันนึงเป็น N ความเข้มข้นมันไม่เท่ากันแล้ว